เฮ้ยเราดูแบบ Full เอช ดี Full เอช ดี มิกแม่งโคตรหล่อเลย
คนแสดงใช่ไหมไม่รู้ สาว เมื่อไหร่สาวจะเปิด เปิดเลย
ถ่ายคน ถ่ายกัน
โอ้สวยงามมาก ครับชุดแดงส่งเข้าประกวดโดยประจวบคีรี ใช่เฉยครับ ส่งเข้าประกวดโดย สุมาลัยดอกไม้สุด ชุดน้ำเงิน น้ำตาแพ้ตาเสียส่งเข้าประกวด ชุดส้มไม่รู้ใครส่งเข้าประกวด กะปิตาเรือใบ ฮะ
ทำไมอากาศมันถึงได้ร้อนขนาดนี้นะ
โอ้โห ดูชุดแกสิ
ยายพลอยน้อย ยายพลอยน้อยอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ
โอ้ตัวไม่น้อยด้วยนะ
ผมเรียกไปอยู่ไง
อยู่นี่ค่ะ
พวกแกไม่ได้ยินที่พี่ก้อยพูดเหรอ เรียกคอแตกอยู่แล้ว
โคตรตอแหลเลย
พลอยกับน้อยทำงานบ้านอยู่อะค่ะก็เลยมาช้า
อ๋อแค่นี้คุณพ่อสั่งอะเหรอ แต่เอ๊ะคุณพ่อสั่งไว้ก่อนที่จะไปต่างจังหวัดตั้งสองสามวัน งานง่ายๆแค่เนี้ยจนป่านนี้แล้วยังทำไม่เสร็จกันอีกเหรอ
พี่แพรวคะ งานบ้านที่คุณพ่อสั่งนั้น คุณพ่อสั่งให้พวกเราช่วยกันทำนะคะ ไม่ใช่แค่พลอยกับน้อยทำกันแค่สองคน งานบ้านก็มีตั้งมากมาย น้อยกับพลอยทำไม่หมดหรอกค่ะ
ใช่ค่ะคุณพ่อท่านอยากให้พวกเราทำงานบ้านเป็นไม่อยากให้เราอยู่เฉยๆนั่งกินนอนกินเพราะในอนาคตเวลาที่พวกเราออกเหย้าออกเรือนไปจะได้ไม่ต้องถูกคนอื่นตราหน้าว่าเกิดเป็นหญิงทำงานบ้านงานเรือนไม่เป็นและอีกอย่างคุณพ่ออยากให้พวกเราสามัคคีกันช่วยกันทำงานให้เสร็จถ้าพวกพี่ทั้งสี่ช่วยกันทำด้วยป่านนี้งานก็คงเสร็จไปแล้วล่ะค่ะ
นี่ยายน้อย แกไม่ต้องมาสอนพวกฉันเลยนะ พวกฉันไม่ทำหรอก เหนื่อยจะตาย เดี๋ยวเรื่องพวกฉันก็เสียหมดละสิ เชิญพวกแกเป็นกุลสตรีสามัคคีกันไปเถอะยะ
ถ้าคุณพ่อรู้ คุณพ่อต้องผิดหวังในการกระทำของพวกพี่ทั้งสี่มากๆนะคะ
คุณพ่อจะรู้ได้ไง ถ้าพวกแกไม่บอกท่านน่ะ หุบปากของพวกแกไว้ดีๆล่ะ ไม่งั้นจะหาว่าพวกฉันไม่เตือน
แหม ตอแหลนิดๆกระแดะหน่อยๆได้ใจจริง
พวกเรากลับห้องกันเถอะค่ะใกล้จะค่ำแล้ว วันพรุ่งนี้คุณพ่อก็จะกลับมาบ้าน พวกเราไปนอนเอาแรงกันดีกว่านะคะ ปล่อยให้สองคนเขาทำกันไปเถอะ ทำให้สะอาดนะจ๊ะ น้องสาวสุดที่รัก
โอ้โห
ทำไมพี่ๆของเราถึงได้เป็นคนอย่างนี้นะ
ใจเย็นนะน้อย ปล่อยพวกพี่เขาไปเถอะ เราทำตัวและหน้าที่ของเราให้ดีกว่านะ ไปเถอะ เรารีบทำงานที่เหลือให้เสร็จเรารีบเข้านอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นมารับคุณพ่อกัน
โอ้ น้อยเครียดจนดั้งหักเลยเนาะ
จ้า
เช้าวันรุ่งขึ้นณห้องโถงกลางบ้าน
คุณ
โอ้โห
อ้าวว่าไงลูกโหไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหมอ้าวงานที่พ่อสั่งไว้ให้ลูกทำน่ะเป็นยังไงเสร็จกันหรือเปล่า
พ่อตาบอดปะ
เสร็จสิคะ พวกเราเนี่ยตั้งใจจะทำงานที่คุณพ่อสั่งจนเสร็จเลยค่ะ
ตาแหล
แต่น้องพลอยกับน้องน้อยนี่สิคะคุณพ่อไม่ช่วยพวกเราทำกันเลยวันๆก็เอาแต่กินกินนอนนอนพอพวกเราบอกให้มาช่วยทำงานบ้านน้องก็บอกว่าเหนื่อยกลัวเล็บเสียไม่อยากทำค่ะ
พวกเราหมดหนทางแล้วนะคะคุณพ่อ น้องๆไม่ฟังที่พวกเราพูดเลย
ไม่จริงนะคะคุณพ่อพลอยกับน้อยทำงานบ้านที่คุณพ่อสั่งครบถ้วนทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ คนที่ไม่ยอมทำอะไรเลย ก็คือพวกพี่ทั้งสี่คนมากกว่า
ทำไมน้องพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะพวกพี่เสียใจนะในโลกประกาศของพี่พูดโกหกหรอกหรือ
โอ้โหดราม่ามาก
หรือว่ามันไม่จริง
โอ้ปากสั่นปากสั่น
พอพอ ลูกทุกคนพ่อรักลูกทุกคนเท่าๆกันพ่อจะไม่เชื่อใครสักคนแต่พ่อมีนิทานเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ลูกฟัง
ว่า
ซึ่งเรื่องนี้พ่อจะทำให้พ่อรู้ก็ได้ว่าใครเป็นฝ่ายผิด
เรื่องอะไรเหรอคะคุณพ่อ
นิทานเรื่องที่พ่อจะเล่าให้ลูกฟังนี้มีชื่อว่าสามัคคีกองทัพทหารร้อยนายเรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งขณะที่ทหารกองทัพหนึ่งซึ่งมีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยนายกำลังหนีตายกันอย่างอุตลุดและวุ่นวายจากกองทัพของอีกฝ่ายซึ่งมีไพร่พลมากกว่ามากเป็นพันเป็นหมื่นคนแต่ทหารทั้งหนึ่งร้อยคนต้องหยุดชะงักลงเมื่อตรงหน้าของพวกเขา
เดี๋ยวนะทหารหรือว่าตำรวจเนี่ย
ที่เชี่ยวกรากจนทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะข้ามต่อไปได้ และอีกเพียงแค่สามวันเท่านั้นสามวันเท่านั้น กองทัพของศัตรูก็จะตามมาได้ทัน เหตุการณ์เริ่มชุลมุนขึ้นจากทหารเริ่มขาดสติตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าแต่ทันใดนั้นแม่ทัพก็พูดขึ้นว่า พวกเราจงตั้งสติเอาไว้และช่วยกันข้ามสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำนี้ไปให้ได้ เมื่อทหารทั้งหนึ่งร้อยคนได้ยินเช่นนั้นก็สงบลงและต่างพากันไปสร้างสะพาน แต่ทว่าทุกคนต่างทำใครทำมันไม่ช่วยเหลือกันไม่มีความสามัคคีคนทำก็ทำไปคนไม่ทำก็อยู่เฉยๆพักเฉยๆ จนเวลาล่วงเลยไปแล้วหนึ่งวันสะพานก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลย แม่ทัพเห็นเช่นนั้นก็ทนไม่ได้จึงต้องเข้ามาคุยกับทุกคนว่า ทุกคนฟังนะ หากพวกเจ้าเป็นเช่นนี้ไม่มีความสามัคคีกัน พวกเจ้าอย่าหวังเลยว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ การที่เราจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ จากเหตุการณ์ที่คับขันเช่นนี้ พวกเจ้าต้องมีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน เราจึงจะรอดไปได้ เมื่อทหารทุกคนได้ฟังเช่นนั้น ก็คิดได้และกลับมาร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสะพานจนสำเร็จภายในเวลาแค่สองวันเท่านั้น และทุกคนก็รอดชีวิตไปด้วยความสามัคคีของทุกๆคน เห็นไหมล่ะลูก หากลูกมีความสามัคคีเหมือนทหารในเรื่อง งานทุกอย่างก็จะสำเร็จลงได้ และการที่เราเป็นพี่ เราก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่น้องๆ เหมือนกับแม่ทัพที่ดูแลทหาร ยังไงล่ะลูก
คุณพ่อหรอกเหรอคะว่าใครเป็นฝ่ายโกหกนะคะ
พ่อเป็นพ่อของลูกนะ แล้วทำไมพ่อจะไม่รู้ล่ะว่านิสัยของลูกแต่ละคนเป็นยังไง
นิทานที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง มันทำให้พวกเราคิดอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ เมื่อก่อนพวกเราอาจจะมองข้ามความสามัคคีที่คุณพ่อพยายามสอนพวกเรามาโดยตลอด แต่ต่อไปนี้พวกเราจะเป็นผู้นำที่ดี เป็นพี่ที่ดีให้น้องได้เห็นและเป็นแบบอย่างนะคะ
พวกพี่ขอโทษนะ พลอย น้อย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกพี่ทำตัวไม่เหมาะสมกับการที่จะเป็นพี่ของพวกเจ้าเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แพรวเมื่อสักครู่น้อยก็ต้องขอโทษพวกพี่ๆด้วยนะคะที่น้องขึ้นเสียงใส่นะคะ
จ้า น้องสาว
ลูกๆรู้ไหมจำได้หรือเปล่าว่าพ่อเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน ใช่แล้วลูกพ่อเคยเป็นทหารมาก่อนซึ่งตลอดชีวิตการเป็นทหารของพ่อมีทั้งเรื่องที่เลวร้ายเรื่องที่มีความสุขเรื่องที่มีความทุกข์มากมายผ่านเข้ามาจนบางครั้งก็ทำให้พ่อท้อแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อมีกำลังใจในการสู้ต่อไปนั่นก็คือพระองค์ท่านซึ่งท่านทำทุกอย่างก็เพื่อคนไทยเหนื่อยยากแค่ไหนท่านก็ไม่เคยท้อแล้วเราจะท้อได้อย่างไร และนอกจากท่านจะเป็นกำลังใจแก่ทหารท่านยังทรงพระราชทานพระราชดำรัสที่สำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่ทหารทุกคนยึดถือนั่นก็คือความสามัคคีซึ่งพระองค์ท่านทรงพระราชดำรัสเอาไว้ว่า ความสามัคคีนั้นหมายถึงความเห็นใจซึ่งกันและกันทั้งในทางส่วนบุคคลทั้งในด้านวิชาการ ต้องเห็นใจว่าแต่ละคนมีหน้าที่มีความรู้ในวิชาการของแต่ละคนถ้าดำเนินวิชาการนั้นๆไปตามลำพังหรือไปตามแนวเดียวเท่านั้นเอง ก็จะไม่สามารถดำเนินการได้โดยดี และ ก็คือ พระราชดำรัสของพระองค์ที่ทำให้พ่อยึดถือเอาความสามัคคีเป็นหลักในการดำเนินชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งพ่อก็อยากให้ลูกๆจำเอาไว้และนำไปปรับใช้ในชีวิตของลูกๆเองด้วยและอีกอย่าง อยากให้ลูกๆจำไว้ว่าไม่มีพระราชาพระองค์ใดจะรักและห่วงใยราษฎรของพระองค์ท่าน มากกว่าพระราชาของคนไทยอีกแล้ว ดังนั้นลูกจงจำไว้ว่า ถ้าคนไทยรักกัน มีความสามัคคีกันในชาติ ช่วยเหลือประคับประคองชาติ ให้มีความผาสุกไม่แตกแยกกัน แน่นอนเลยนะลูก แผ่นดินไทยของเราจะเป็นปึกแผ่นยิ่งกว่าทองคำที่บริสุทธิ์ที่แข็งกล้ายากยิ่งที่ศัตรูใดจะมาพังทลาย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สามัคคีมีปันฉันพี่น้อง ร่วมปรองดองน้องพี่ที่ร่วมสาย ถ้าไม่รักกันแล้วจะรักใคร มีทุกข์ใดเท่าพี่น้องไม่รักกัน สามัคคีนี้ช่วยชาติศาสตร์กษัตริย์ ช่วยเป่าปัดขจัดภัยทลายหาย
ดูหน้ากัน
เรือเดียวกันร่วมอยู่จงร่วมพาย ร่วมรวมใจถวายพระพรทรงพระเจริญ
ร้องดิ มันกราบเราอ่ะ อุ้ยอะไรตก อายจุงเบย โอ้ดู รอเจ็บ เอาคืนเถอะ พอแล้ว
ครับ